ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ม้า อรนภาไม่อายทำกิน ม้า อรนภาไม่อายทำกินช่วยแม่โปรโมทขายห่อหมกของครอบครัวหลังยุติบทบาทพิธีกรจากกรณีข่าวม้า อรนภากฤษฎีหลังเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลถึงการที่เหล่าบรรดาประชาชนคนทั่วไปรวมถึงเด็กนักเรียนที่ได้ออกมาชุมนุมชูสามนิ้วเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยทางด้านม้า อรนภาได้แสดงความคิดเห็นในทำนองหยาบคายว่านอนแหกจุดๆอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กจุดๆซึ่งทำเอาชาวโซเชียลเดือดจัดเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมายจนถึงขั้นประกาศเลิกติดตามกันเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ออกมาประกาศข่าวผ่านทางรายการที่มีม้า อรนภาเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการว่านับจากนี้ไปม้า อรนภาจะไม่มาอ่านข่าวแล้วยุติการทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็มีข่าวแว่วออกมาว่าม้า อรนภานั้นโดนสั่งปลดฟ้าผ่าอีกรายการอย่างรายการสามแซ่บ และล่าสุดสาวม้า อรนภานั้นก็ไม่อายทำกินโปรโมทขายห่อหมกครอบครัวกลางไอจีหลังยุติบทบาทพิธีกรโดยงานนี้สาวม้า อรนภาได้โพสต์ระบุข้อความว่าเสาร์ที่สิบสี่พบกับห่อหมกแม่คุณม้าได้ที่ตลาดโกกุยตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเช้าหมดนะคะของอร่อยแม่ไปขายเองค่ะตลาดโกกุยหมู่บ้านสัมมากรรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองบริเวณบึงน้ำแล้วเจอกันค่ะนั่นเอง